พรวิไลเบอร์หนึ่ง พรวิไลเบอร์หนึ่ง พร้อมแล้วที่จะเดินหน้าเป็นผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ขอกำลังใจให้ พรวิไลเบอร์หนึ่ง
พัฒนารอบด้านเพื่อพี่น้องหมู่หนึ่งกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องหมู่หนึ่งตำบลบางกะดีที่เคารพรักทุกท่านพรวิไลเบอร์หนึ่งและทีมงานมาแล้ววันอาทิตย์ที่ 21 กรกฎาคม 2567 เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีจะมีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลบางกะดีคนใหม่โปรดเลือกพรวิไลถ่ายเนียมเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลบางกะดีเบอร์หนึ่งกาเบอร์หนึ่งบีและทีมงานขออาสาเข้ามาดูแลพี่น้องหมู่หนึ่งของเราให้ก้าวหน้าโปรดเลือกพรวิไลถ่ายเนียมหรือบีเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งกาเบอร์หนึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งคนใหม่เข้าคูหากาพรวิไลถ่ายเนียมเบอร์หนึ่งกาเบอร์หนึ่งกาเบอร์หนึ่ง
เลือกพรวิไลเบอร์หนึ่งเสียงที่แตกต่างนำทางสู่ความเปลี่ยนแปลง
พี่น้องหมู่หนึ่งที่เคารพพรวิไลถ่ายเนียมหรือบีเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งขออาสามาเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งเพื่อพัฒนาหมู่บ้านของเราให้เจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนพรวิไลถ่ายเนียมเบอร์หนึ่งและทีมงานพวกเราเชื่อว่าหมู่บ้านของเรามีศักยภาพมากมายที่จะเติบโตไปได้อีกไกลด้วยการทำงานร่วมกันเป็นทีมเราจะพัฒนาทั้งด้านการศึกษาสาธารณสุขให้ยั่งยืนพรวิไลถ่ายเนียมเบอร์หนึ่งพรวิไลถ่ายเนียมเบอร์หนึ่งพรวิไลถ่ายเนียมเบอร์หนึ่งจะดูแลพี่น้องทุกคนในหมู่บ้านให้ดีขึ้นกว่าเดิมพรวิไลถ่ายเนียมเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งพร้อมที่จะฟังเสียงของทุกคนและทำงานเพื่อให้หมู่บ้านของเราเป็นที่อยู่อาศัยที่มีความสุขและปลอดภัยสำหรับทุกคนโปรดเลือกพรวิไลถ่ายเนียมหรือบีเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งคนใหม่เข้าคูหากาพรวิไลถ่ายเนียมเบอร์หนึ่งกาเบอร์หนึ่งอย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 21 กรกฎาคม 2567 เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเลือกพรวิไลถ่ายเนียมหรือบีเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งคนใหม่เบอร์หนึ่งเข้าคูหากาเบอร์หนึ่ง
คนดีคนที่เสียสละพรวิไลเบอร์หนึ่ง พรวิไลเบอร์หนึ่ง คนที่เสียสละ พรวิไลเบอร์หนึ่ง